นี่พี่น้องเอ้ยทำน้องแช่มีหยังให้ช่างกินน้องแช่
สี่โมง
แกงชิ้นหมู อ่ากองทัพต้องเดินในท้องแน่เนาะ อ่า
กระดูกหมูเมื่อกี้นี่
โดย โดย เอากระดูกหมูใส่แล้วยังแซ่บเนาะกินนี่แซ่บ กินนี่แซ่บกินนี่อิ่มได้เนาะงานสูงเนี่ยมันนี่เนาะ โอ้แม่นงานต่ำแล้วมันนี่หิวข้าววินหัวเลยหัวตก <laughs> สวัสดี อ่า อ่า
ไปสบายดีล่ะสบายดี
สวัสดีนมมือน้ำแหละ
ไปไปสบายดีคือไป
อ่านมมือน้ำแหละลูก
สบายด
เอี อสวัสดีปะลุง เพื่อนน้องออนโดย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 เบิ่งช้าง โดย
โอ้ย
โดย <laughs> ดอกแค่บ่ เฮ้ยเขียวดำเลยโอ้ยพี่น้องเลยเนาะ บาดีเด้อ โอ้ใส่รุ่นอันนี้เลยเนาะอ่าเผาหมอกาบ่เนี่ยเนาะ เผาหมอกา <laughs> ถ้าฟื้นฮักเนี่ยมันก็ความเจ้ากิน สมนะ
โดย
อ่าแม่คิมเพิ่นเห็น
โดย
แม่คิมเพิ่นซอย เฮ็ดเทือนเจ้านี่แหละ
โดย
เพิ่นว่าโอ้ยคือมากินข้าวคกเนาะ
อืมเฮาไว้
นี่หยังเพิ่นบ่จักเอิ้นเพิ่น
เฮาจักเอิ้น
โอ้แบบนี้แรงงามพี่น้องเลยเนาะ เออทางพอบนทงเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นคือกัน เอาจันมาเด้อ <laughs> มื้อนี้สองร้อยห้าสิบปรับบ่ได้เคลียร์ตะปงตะปู ไปบัดนี้ตัดภาพมาบัดนี้ สวยๆแดดออกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจาก อ่าตากหมอกมาเนาะ หมอกหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทำน้องแช่มีหยังให้ช่างกินน้องแช่
สี่โมง
แกงชิ้นหมูอ๋อ อุ่นไม้ช่างก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าช่างมากินข้าวเช้าก่อนพี่น้องจึงคอยเฮ็ดใหม่ อ่ากองทัพต้องเดินในท้องแน่เนาะ อ่า หันมากินข้าวอยู่เฮือนเอ้ยแหละเนาะเออเฮือนไอเว หรือว่าเฮือน สาวบุญมี กับบ่าวบุญมา <laughs> ได้ชื่อมวลชื่องามได้พี่น้องเลยเนาะ อ่า โดยโดยโดยเฮากินเรียบร้อยแล้วกินมาตั้งแต่หกโมงครึ่งกู อันนี้ทางยังโอ้
กระดูกหมูเมื่อกี้นี่
โดย โดย เฮากระดูกหมูใส่แล้วยังแซ่บเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเลยไปไปไปย่อขึ้นไป ทางน้องแซ่ก็อันหนึ่ง ทางน้องบุญมีก็อันหนึ่งพี่น้องเลย เบิ่งก่อนพี่น้องเลยอ่า ตั้งแต่เพิ่นแล้วเฮือนนี่ยังบ่ได้ขึ้นเฮือนเพิ่นจักเทื่ออะไรพี่น้องเลยเนาะ อืม
เด้อขออนุญาตเด้อ
โดยโดยโดย เฮ้ อืม เชิญแซ่บพากันนอนนี่บ่กลางคืนน่ะ โอ้ มันก็บ่ฮ้อนได้เนาะ ลมเย็นลมลมพัดเย็นดีได้เลย อ่า เอากินกินกิน
มามากิน
เด้อเด้อกินแล้วเฮากินแล้ว ยิงหมักเพชรนั่นแห้งแล้วแล้วเฮา <laughs> เฮีย
มากินน้ำกัน
เอาเชิญเชิญเชิญ
เมื่อไหร่เนี่ยพวก
กินนี่แซ่บ กินนี่แซ่บกินนี่อิ่มได้เนาะงานสูงเนี่ยมันนี่เนาะ โอ้แม่นงานต่ำแล้วมันนี่หิวข้าววินหัวแล้วหัวตก <laughs> อ้าหยอกสร้างกันพี่น้องเอ้ย กินกระเด็ก แกงใส่หมักน้ำเนาะ หมักน้ำน้องแช่แล้วก็น้องบุญสาวบุญมี อ่า
มากินข้าวเลย
โดยโดยโดยเนาะปลาลุงกินข้าวน้ำกัน อ่า นี่เนาะหลังคาเพิ่น มื้อนี้คือสิได้วัดแทกอยู่เนาะ ให้ช่างเพิ่นขึ้นโค้งแล้ววัดแทก สังกะสีให้แล้วบุญสิไปสร้างไม้เพิ่น เพิ่นในมุงแน่ พอได้บังแดดบังฝนแน่พี่น้องเอ้ยมันแดดได้บาดนี่ อ่า เอาให้สร้างกินข้าวเด้อเสยเด้อ ไปเฮือนน้องนะก่อนพี่น้องเฮือนน้องออนเนาะ แม่ลูกสามสิเป็นแม่ลูกสี่แล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> สิออกมาแล้ว <laughs> เออ ฮะ เดี๋ยวได้อยู่นี่เฮือนใกล้ๆนี่ เฮือนน้องน้องน้องออนน้องไมคอนนี่ ไปเยี่ยมเพิ่นก่อน โดยโดยโดยไอ้บ่เป็นหยังใกล้ๆนึงยังเอาก็ได้ อ่าคนมีน้ำใจงามได้พี่น้องน้อง คุณมี
ได้กินข้าว
กินแล้ว สวัสดี สวัสดี สวัสดีเพิ่นเริ่มเรื่องแล้ว ฮะ จี้วะ อ่าจี้ ขาตัวนี้บ่เทิงเนาะน้องแช แต่เราใหญ่กว่านี้ขานี่เทิงปั่นไปเองนะ อืม เอาเว้ย เอาเว้ย สวัสดี อ่า อ่า
<laughs> ไปสบายดีล่ะสบายดี
สวัสดีนมมือน้ำแหละ
ไปไปสบายดีคือไป
อ่านมมือน้ำแหละลูก
สบายด
เอี อสวัสดีปะลุง หุ่นเนี่ยพี่น้องอยากหุ่นเห็นอยู่อยากยิกรถ เอองาม อืมหุ่นเนี่ยเออน้ำหมอกไหลน้ำหมอกตก อืม <laughs> หุ่นเนี่ย โอเคจะเด้อเล่นถ่าเด้อวุ่นไปเฮือนนั่นนะก่อนเด้อ
เด้อใจเด้อ
เฮือนน้องออนโดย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 เบิ่งช้าง โดย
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 บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบายนี่นะบายมานี่คือบายนะบายเลย
<laughs> เอ
บาย
อ อ่านาย
นาย
นี่นาย ดอกไม้บ่ อืม
<laughs>
<laughs> สัตว์พี่น้องเอ้ยไปจะตีแห้งเลย
จ้าจ้า
จ้าจ้า อืม
เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่านเชื่อ
จ้าจ้า อ่า ได้ ดอกแค่บ่ โอ้ยเขียวดำเอ้ย
อันไหนแกแดงเบาเชื่อ
บ่มีบ่แปรงฟันให้ลูกมีบ่แปรงฟันน้อยมีบ่
นั่นน่ะบ่มี
บ่มีบ่เออบัดแล้วบุญสิซื้อมาให้เด้อเป็นแปรงฟันเด็กน้อยแล้วก็เป็นยาสูแขวเด็กน้อย มาถูให้เพิ่นเด้อ
เออ
ให้แอบเพิ่นไว้นั่นแหละถูอันนี้น้อย หิงแขวเบิ่งห่ะแขวดำเอ้ย แขวดำ จ้า
nhà này
<laughs>
nhà này mình là nhà mà
เออ
sao như chỉ cười này sao
ซาแขวดำเอ้ย
sao
อืม
nhà này nhà
เพิ่นกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืม กินกับหยังน้องแช
กินชิมโม่
ชิ้นหมู
เอาปี
เออแล้วกินหลายอยู่บ่
นะ
อืม อืม จ้า <laughs> เกี่ยงก้อยแล้วเพิ่นเป็นจั่งใด พยายามเบิ่งบ่ให้เพิ่นมีเห่าเด้อ สาหัวอยู่รู้อยู่บ่ อืม เอาให้น้องเอาให้น้องอืมลงละ อ่า ลงย่างบ่บัดนี้บ่
มันจวนนะฮะ
เกิบก็บ่ใส่บ่มักใส่เกิบ
ได้ใช้เกิบใช้เกิบได้ย่างย่าง
อืม ไหนอุ้มบ่ เอามา สั่งเลยพี่น้องเอ้ยเอามา
อาตักลัดได้กันตายใช่
อ่า
ค่ะ
นั่งรถนั่งรถ
อาตักลัด
อืม
อ่ะ มันจะยากแล้วมันตานั่นแหละ
<laughs> ไม่ยอมลงพี่น้องเอ้ย เออ
อาจารย์ก็โอเค
ดี ไปว่าเด้อวนไปหาแม่คอนก่อนเด้อ หาเสี่ยวเจ้าก่อนเด้อแม่เสี่ยวได้อเนาะ
เออ
เออโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไป เอาเอ็มร้อยทางช้างทางก่อนไปเบิ่งช้างทางก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า ไป น้อง น้องแช่เคยกินอาหารคาคกอยู่บ่
เคย
บ่เคยบ่ ชื่อว่าเจ้าตำเจ้าตำตำมักเพชรเนาะ เจ้าเคยกินคาคกบ่ บ่เคยบ่เออ อืม แฮ่ เฮ้ย <laughs> ม่วนเพิ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวไปเบียกธนากรพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสร้างธนากรเนาะ โอ้ กล้วยลายเนาะ
จ้าจ้าจ้า
โดยโดยเอามาจะใช้นี่
โอ้ยมาแต่ภูแหละ
มาแต่ มาแต่ผู้ผู้
มันเมื่อย
โอ้แตะเมื่อยเราก็เนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
ยังยังยัง
โอ้พี่น้องเอ้ยเออเออเออ
ยังกิน
เออทางอ้ายเพิ่นสิมาซอยยุกเซาเฮือนนั่นน่ะเนาะ
โดยโดย
เออเออโอ้ได้หลานชวนเจ้าเองบ่
เออชวนเองนะ
อืมเอาไปขายบ่นี่เนาะ
ขาย
อ่าโดยโดยโดยเอาเอาสู้ๆเด้อ
เอาเอา
ไปไปพี่น้องเอ้ยเพราะทางลำบากเด้นี่มานี่เนาะ
ลำบาก
เออ นักก็นักพี่น้องเอ้ย โอ้ อ่า ไปโอเคพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบัดนี้กะ แสงแดดสว่างไสวบาดนี้เนาะท้องฟ้าสีครามพี่น้องเอ้ย สวยงามดีบาดนี้เนาะคือถืออกถือใจ ชาวไร่ชาวนาละบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยวันนี้พาพี่พาน้องไปเบิ่งทางเฮือนน้องออนก่อนแม่ลูกสามและอนาคตกับแม่ลูกสี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปเบิ่ง ทาง ครอบครัวเพิ่นแล้วก็ทางสร้างแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องนะครับไปชมนำกันเนาะ อ่ะไปพี่น้องเอ้ยไปหับไปชมนำกันเนาะ อืม <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ไปไปสั่งเฮือนแม่น้องเอิงแม่น้องเอิงบ่อยู่บ่แม่น้องเอิงนี่เนาะ เออ อืม โอ้ทางแม่น้องเขียดหน้า กำลังซักผ้าพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่น โป้อยู่พี่น้องเนาะเลยบ่อันนี้ <laughs> ซักผ้าอยู่บ่ โอ้ยพี่น้องเลยเนาะ นี่น้องเขียดหน้า กำลังซักผ้าแดดออกแล้วซักผ้าเนาะ โอ้ยพี่น้องเลยเนาะ บาดีเด้อ โอ้ใส่รุ่นอันนี้เลยเนาะ เหยียบเอาพี่น้องเลย อ๋อโถ่ เออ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  เอาเอาให้เพิ่นซักผ้าซะเด้อ
อืม
โอ้โหป้าตัวทอก็แตกบัดนี้พี่น้องเลย <laughs> ฮึบฮึบ โอ้โธ่ นี่เด้สร้างเฮาเนาะ พุ่นพุ่น โอ้โธ่ เอาเพิ่นปิดเพลงกันจักบาทพี่น้องให้เพิ่นเปิดเพลงฟัง เพลินใจอยู่เนาะ อ๋อพี่จังนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเผาหมอกาบ่นี่เนาะ เผาหมอกา <laughs> ถ้าฟื้นหักเนี่ยมันก็คว่ำแล้วนี่เนาะ อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย อ่าหม้อยังนี่น้องออน
หม้อต้มน้ำร้อน
ฮะ หม้อต้มน้ำร้อนโอ้ยสบายดี
โดย สบายดี
เออพี่ต้มน้ำร้อนให้ไผกินน่ะ
ให้ช่างกินกาแฟนั่น
อ๋อให้ชายกินกาแฟ
โดย
เออโดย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  โอ้ยใส่ชุดงามตัวนี่เนาะ บ่
โดย
ใส่ชุดงามตัวนี่
โดย
เออ
แห้งแล้วก็เฮาใช้
อืมมัน มันบ่ความบ่บ่มีอันน่ะบ่ซะ
บ่มี
บ่มีเคียงบ่
โดย
บ่มีเคียงเนาะ
ฮ้อนแล้ว
อืมฮ้อนแล้ว
โดย
ให้สร้างต้มให้สร้างกาแฟกินน้ำร้อน
โดย
อ่าเจ้า อ่าๆๆๆใช่จ้ะอ่าสอนคำมันไปทางใดล่ะ
พวกเฮาไป
อืม
ซอยเวียกเขา
อ๋อโดยๆๆเอาๆๆซะเนาะ อ่าสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะมีขนมมาฝากให้ลูกเจ้า
โดย
เนาะ
โดย
สองถุง
ขอบใจ
โดยของบุญซื้อมาให้ เมื่อวานเห็นลูกเจ้าอยากกินขนมบ่มีขนมกิน
โดย
บุญก็ซื้อมาให้
ผู้เอื้อยนั่นไปขายหน่อไม้ก็เอื้อยได้ หกพันก็ผู้เอื้อยให้น้องหมด
อืม
ให้น้องซื้อขน
อืม นี่น้องเอ้ย อ่า เมื่อวานนี่บ่าวบุญถ่ายคลิป ซุมเจ้ากิน ส้มน่ะ
โดย
อ่าแม่คิมเพิ่นเห็น
โดย
แม่คิมเพิ่นซอย เฮ็ดเรือนเจ้านี่แหละ
โดย
เพิ่นว่าโอ้ยคือมากินคาคกเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นน่ะถือเจ้ากำลังท้องอยู่กำลังมีลูกเนาะในท้องอยู่อะนะ
โดย
อ่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้กินคาคกเด้อ
โดย
มื้อหน้าละตำแล้วแล้วก็เอาใส่ถ้วย ใส่ถ้วยแล้วก็เอามากินเด้อ
โดย แต่เราอยาก ตักใส่ถ้วยแต่เด็กน้อยหลายมันอยากกินไวเด้
เออ มื้อหน้าบ่เฮ็ดเด้อ
โดย
ให้กินไว้ให้ให้มันท่าก่อน
โดย
ท่าก่อนท่าก่อนใส่ถ้วยก่อน เราต้อง อ่าสอนเพิ่นไปเลยเด้เนาะสอนลูกๆเจ้าหรือว่าสอน
โดย
อ่าคนจะมากินนำหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าตักใส่ถ้วยเอาเด้อมื้อหน้าเด้อ
โดย
บ่ให้เห็นเด้อ
โดย
<laughs> อ่าเพราะว่าแม่คิมเพิ่นว่าฝากบอกให้เด้อบ่าวบุญว่า
เฮา เฮา โดยเฮาขอบใจแม่คิมที่บอกเฮา
อืม โดยเพราะว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นสิ่งดีเนาะเรากินคาคกนี่มันเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะ
โดย
เราตำตำแล้วเราก็เอามาใส่ถ้วยเรามีถ้วยใส่อยู่เด้เนาะ
โดย
เจ้าจักคาร่ำบ่ คาร่ำเนาะ
บ่
บ่จักคำว่าคาร่ำบ่
โดยบ่จ้ะ
บ่จักบ่
แต่เฮ็ดเฮาเคยเด้เคยกิน
อืม
เคยกินตลอดโดย
เคยกินแบบนั้นเนาะ อืม เพราะว่าเรามีถ้วยอยู่เด้ถ้าว่าเราบ่มีถ้วยอยู่ป่าอยู่ดงยังว่าใครแน่
โดย
ขนาดไปป่าไปดงนี่บ่บุญยัง ตักใส่ใบตองเลย
โดย
นะบ่กินคาคกเนาะ
โดย
คาร่ำเพิ่นถือเด้อ
โดย
เออมื้อหน้าบ่เฮ็ดก็อย่าเด้อ
โดย
เออ
มื้อหน้าเขาตัก
<laughs> โดยโดยสอนบอกลูกไปนำเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยกับ กับอีกอย่างหนึ่งทางแม่เพิ่นแนะนำว่า อันนั้นเนาะ พวกเศษไม้อะเนาะไม้ที่มันตกลงน่ะ
โดย
เออเก็บเก็บไว้ เก็บไว้มาออยไฟ
โดย
เนาะ
เฮาเฮาเก็บหมดแล้วเฮาไว้อืม
อ๋อเก็บไปแล้วเนาะ
แต่ยังสร้างเฮ็ดมื้อนี้นั้นเฮายังบ่ได้เอาไว้
ยังตัว ยังเออ เดี๋ยวตัวที่เหลือเมื่อวานนี่เก็บแล้วเนาะ
โดย
ดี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 พี่น้องเอ้ย เก็บไว้ออยไฟหรือว่า
คันเฮาบ่ได้เก็บนี่หลายเด้
อืม
บ่อนบ่อนนั้นเฮากองบ่อนนั้นอันหนึ่งโดย
เออกองอยู่พุ่นเนาะ นี่พี่น้องกองอยู่พุ่นอันนึง
โดยเฮากองนี่อันหนึ่ง
อ่าไว้เป็นจุดเป็นบอนกันเด้อ
โดย
เวลาขึ้นแล้วเฮือนแล้วซ่านน่ะไม้เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วก็เฮาก็เก็บไว้ อันใดเฮาอันใดเฮาพอใช้ได้เฮาก็เอาไว้เนาะ
โดย
อันใดมันใช้บ่ได้เฮาก็เอาไว้ออยไฟ
โดย
เออออยไฟติดดีได้ใหม่
โดย
<laughs> เอาพี่น้องแล้วก็เป็น ภาพบรรยากาศอยู่เฮือนน้องออนเนาะกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
นมที่บ่บุญซื้อให้น่ะบัดบ่นมจังอืม
หมดแล้ว
นมแอมบินพี่น้องเลยเนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินเฮาซื้อหยังเจ้าเอิ้นหยังในหม้อเฮาเด้อ
บ่
โดย
ร่วมเบิ่งฮะกินหยัง ลูกๆบ่ใช่บ่ล่ะ
ลูกเฮา ไปเล่น นี่เฮาไว้
มีหยังเพิ่นบ่จักเอิ้นเพิ่น
เฮาจักเอิ้น
อ๋อ ยอ ยองัว
โดย
เครื่องในงัว
โดย
เออไปซื้ออยู่ตลาดบ่
โดย
อยู่ตลาดเช้าเนาะ
ตลาดมันดองนี้
อืมๆโดยโดย
ซื้อให้สร้างกินเด้อ
อืมโดยดีแล้วดีแล้วพอได้สร้างมีเหือมีแฮง
โดยมี เงินแม่คิมพากก็เฮาซื้อเลย
โดยโดยดีแล้วดีแล้วพี่พี่พี่บัดนี่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บไว้อยู่เนาะ
โดย
เก็บเป็นทีเป็นทางไว้ดีๆเนาะ
โดย
อ่าบ่แม่นหยังดอกย่าน เด็กน้อยเหยียบบ่แม่นหยังเนาะตะปงตะปูหั้นแหละเพราะว่าแล่นไปแล่นมาย่านเพราะว่าเด็กน้อยและผู้ใหญ่คือกันนะเนาะ
โดย โดย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นก็เหยียบก็ล้มเจ็บเอง
อืม โดย อ๋อมาบัดนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
โดย
ใส่ วงกบเรียบร้อยหนึ่งสอง สาม เออหอบเลยพี่น้องเอ้ย งาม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  อืม
เงินน้องแซ่แล้วได้บ่
เพื่อนน้องแซ่กำลังสิมุ
เฮาบ่ได้ไปเล่น
กำลังสิเฮ็ดโครงหลังคาคือกัน
โดย
เอาเฮ็ดโครงหลังคาแล้วแล้วก็มื้อนี้คือสิแล้วอยู่บ่เฮ็ดโครงหลังคาเนาะ แล้วแล้วก็บุญสิสั่งสังกะสีมาให้ก่อน
แม่จักแม่ยังสัตว์ สัตว์ที่บอกกับเฮาเฮาเบิ่งกำลังเบิ่งคลิปแม่บุตร
อ่า
บ่าวอุ่น เฮาเห็นแบบแม่เห็นเฮายิ้ม
อ่า
เห็นเฮาดีใจ
<laughs> โดยโดยโดย ยิ้มตลอดพี่น้องอะเนาะเป็นกำลังใจเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
โดย
เออคนเบิ่งก็เป็นจัง
เดี๋ยวนี้เฮาดีใจแฮงแล้ว
อืม
แต่เก่านี่คันเฮาเว้าความทุกข์นี่เฮาเว้าบ่เป็นเฮาอยากไห้เด้
อืม
แต่เฮาทุกข์แฮงแต่เก่าเด้
อืม
แต่น้อยจนเอาผัวก็ทุกข์
โดย
แต่พ่อก็หมดแม่ก็หมดตายหมดแล้วหั้นคันเฮาเว้านี่ก็เฮาอยากให้เด้
อืม โดยโดยโดย
ก็แม่บอกอย่าคิด อย่าคิดเด้อลูกเด้อเก่าของเก่าเด้อแม่บอก
โดย โดย
แต่เฮาได้คิด
แม่น
อีกตอนนี้เฮาคิดดีอีก
แม่มันโทรบอกบ่
โดย
เออดีแล้วดีแล้ว หาเรื่องอดีตก็บ่คิดมันก็ยากเนาะเพราะว่าคิดมาน่ะมันเฮ็ดให้เราทุกข์ใจเราก็บ่คิด
โดย โดย
คิดในอนาคตสิเฮ็ดจั่งใด หาสิเลี้ยงลูกให้ใหญ่เฮ็ดจั่งใด ลูกสิเติบใหญ่มาแบบใดหั้นน่ะเนาะ
โดย
บำรุงชีวิตของครอบครัวตัวเองคิดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
โดย
อ่าอนาคตเราคิดมากอะมันบ่มีหยังเกิดขึ้นมานะมีแต่เก็บความทรงจำดีๆไว้ในใจเราก็พอเนาะ
โดย โดย
หาคิดอนาคตเอา เพราะว่าในอนาคตเจ้าก็นี่แหละคือมีเรือนใหม่เรือนงาม อ่าเฮ็ดจั่งใดเราสิลูกเราสิอยู่บ่อนใดก็จัดแจงไปเนาะ
โดย
<laughs> เว้ามาน้ำตาสิไหลพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเราเรื่องอดีตที่เพิ่นว่าล่ะพี่น้องบ่บ่คือไผ บ่คือไผคือกันพระบุญคือกันว่าเรื่องอดีตมาก็อยากให้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะทุกข์คือกัน
โดย
อ่าบุญแฮงและกำพร้าแม่ตั้งแต่น้อยๆ พอพอแม่เออแม่บุญตายตั้งแต่บุญประมาณ เก้าปีหรือสิบปีใช่ไหม
โดย
มันมีแต่พอ
แต่น้องเฮาอยู่วันตะนางนั้นเฮาคิดฮอดเลยน้องเฮาผู้ชายนั้นเฮาคิดฮอดตลอดเลย
อืม โดยโดย อืม
แต่เฮายังบ่มี เฮาอยากไปแต่ยังคาเวียกอยู่
อืม นี่แหละเบิ่งสร้างเบิ่งหยังนี่แหละเนาะ
โดย
การอยู่การกินพี่น้องเอ้ย เออ อาๆ
เฮาอยากไปเบิ่งไร่เฮาอยากไปเบิ่งมักถั่วเฮาไปอยู่ไร่แต่ผัวเฮายังคาเวียกเด้
อืม
ยังไปส่งเวียกเขา
โดยโดย
คันผัวเฮามานี่เฮาไปเบิ่งไร่เฮา
อืม
ไปเบิ่งอยากเอามักถั่วนั้น
โดยโดย เอาเอาเอา ใจขอบใจเนาะดีแล้วเป็นคนคิดดีทำดีไปเนาะ
โดย โดย
<laughs> ดีใจนำหลายๆเด้อโอ้ยรอถ่ายจักหน่อย
โดย
บ่จันมาแล้วสิซื้อสังกะสี เนาะซื้ออุปกรณ์บ่จันมารอบนี้น่าจะครบเลย
โดย โดย
เครื่องสังกะสีคือหยังเฮือนเจ้านี่แหละเนาะ
โดย
เผลอๆเจ้าจักสิแล้วก่อนเฮือนข้อยซ้ำ
โดย
แล้วก่อนเฮือนน้องแช่ซ้ำบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าสร้างมันตีโครงหยังเรียบร้อยไว้แล้ว
สร้างนี่เฮ็ด เฮ็ดตลอดเลย
เฮ็ดไว เฮ็ดตลอดบ่มีพักเนาะ
โดย เฮาให้พักก็สร้างบ่ได้พัก
อืม ช่างเฮ็ดมาแล้วเอาซะเดี๋ยวไปเอาเนี่ยน้ำเพิ่นก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย
ขอบใจหลาย
โดยอยู่ดีมีแฮง
ๆ โดย
สู้ๆเนาะ
โดย
อ่ามื้อ มื้อหน้าสิมาถ่ายคลิปให้แม่คิมแล้วก็ให้ทางบ่าวจันทร์เบิ่งใหม่
โดย
เนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
อยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดยไปซะพี่น้องขึ้นไปหาทางสร้างเพิ่นก่อนโอ้เพิ่นเอาดินเข้าสิเต็มแล้วเนาะ อืม หาทางสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเติมมื้อนี้บ่บ่มื้อนี้บ่แม่นร้อยห้าสิบเด้อมื้อนี้ สองร้อยห้าสิบมื้อนี้ สองร้อยห้าสิบได้มื้อนี้ได้
จัดหนักแล้ว
<laughs> บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นนี่เนาะอ้าวเอาสบายดีสามคง
อ่าสวัสดี
โอ้โดยโดยโดยห่วยฮอดไวอีหลีเนาะ เฮ็ดอันนี้แหละนี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ถ้าเราจันมาพุ่นแหละ
อันนี้เฮาสิใส่ใส่แบบใดนี่ทางสร้าง ใส่ไม้บ่
แม่นแหละ
ตีไม้ข้างนอกกันเนาะ
แม่นแหละ
ไม้ สามสามนิ้วเนาะ
แม่น
เออ
เพราะว่าจงไว้กะมันบ่งามใส่แบบนี้แหละ
โดยแม่นความเจ้าเนาะ คักคักคัก โอ้แบบนี้แรงงามพี่น้องเลยเนาะ เออทั้งพอบนทุ่งบนกระบอกกับบนคือกันพี่น้องเลยเฮ็ดแบบนี้แหละเพิ่นน้องแชร์กะ มันมันมีลูกมีลิงมีลายแต่งเนาะ
แม่น
มาเบิ่งเขาก็งามพี่น้องเลย ให้หอบเลยอันนี้คือกันเนาะ ตีใหม่แบบนี้ อืม พี่น้องเลย เห็นแบบนี้เนาะ ตึบเขานี่เนาะ เนาะเห็นป่ะ เออ เนี่ยกลับเขานี่โอ้คักคักสามพงเลย ฝีมือฝีมือ คือว่าโค้งหลังคาแล้วแล้วเนาะ อืม
พาไปไปกันพาแล้ว
ยังแต่แผ่นพา
แม่น
พาชลาทา
อ่า
เอาจันมาเด้อ
ใจแม่น
<laughs> วันนี้สองร้อยห้าสิบได้ไหม <laughs> หมดมือเลยเนาะขนาดเอ็มร้อยว่าเนี่ยยังหมดมือแล้วเนาะอันนี้หมดมือหมดคืนเลยว่าจัง <laughs> เออหยอกทั้งช่างกันพี่น้องเลย อ้าววันนี้คือว่า นี่เด้อเนาะทาง ลุงจันเนาะ ทางบ่าวจันชาแนลพี่น้องเลยอัปเดตให้เพิ่นมึงก่อน ว่าเฮือนเพิ่นฮอดขั้นตอนนี้แล้วเด้อเนาะ ฮอดขั้นตอนนี้แล้วบัดนี้พี่น้องเลย อืม งามพี่น้องเลย แบบนี้เลย ตีใส่มานี่ปุ๊บจอดนี่ปั๊บเนาะ จิกนี่จุ๊บ เอาไม้ไม้นี่เขาซื้อมาต่างหากในไม้สี่และสามสามนิ้วเนาะ เพื่อนเพื่อนน้องคุณย้องก็ใส่แบบนั้นปะ
ซื้อ
ถ้าว่ามันเขาใส่ไม้เป็นไม้เชื้อราก็ได้บ่เนาะปาดเอาเนาะ
แม่นแหละมันลาแล้วปัดเอา
ปาดเอาเนาะจะงามเนาะ
แม่นแหละ
ปาดเขาตีเขาตีอยู่ทางในทางนอกบ่ อืมตีทางนอกเข้ามาเนาะ ตีทางนี้เข้ามาพี่น้อง ตีไม้เชื้อราใช่ อืม โอเคโอเคคักแล้วคักแล้ว งามไผก็ว่างามเพื่อนหลังนี่พี่น้องเอ้ย เพื่อนหลังที่สอง ไผก็ ย่องสร้างแซวๆ เออ สร้างฝีมือดีพี่น้องเฮ็ดงานละเอียด ทั้งผู้ผู้ เจ้าภาพใหญ่คือแม่คิมมันโอ้ย่องสร้างพี่น้องสร้างพง เออดีเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เออละเอียดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะผลดีคือดีทั้งสร้างเองเนาะ ใครเห็นใครก็อยากจ้างบัดนี้เนาะ เออแล้วมื้อหน้ามื้อในประจำช่องเบาจันได้ได้นี่เนาะ
อ่า
อ่าประ
เลยด้วย
ประจำช่องเบาจันเลยได้นี่เฮ็ดอยู่ไสก็ยังสิมีอีกอยู่เนาะ
เลย
ทางเบาจันเพิ่นก็ ข้างๆเฮือนน้องแช่นี่ก็มีหลังหนึงได้ แต่ว่า เพิ่นวางแผนไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ฮู้เฮ็ดมื้อใด อ่า ฟังเบิ่งเนาะ สร้างบ่ บ่มีมือพักก็แล้วบาดนี้ <laughs> มีเวียกมีงานเลยแฮ่งดีเนาะ
โดย
บ่ได้มีงานเฮ็ดเป็นจังไง ดีกว่าอยู่ละล่าอยู่ละล่าแล้วบ่ได้เงิน เออ นอนน่ะไปนอนเฮือนกูบ่
แม่
เฮือนพ่อเราบ่
พอเรา
อืมอืมอืม โอเคครับพี่น้องเนาะเอาจังได๋สู้ๆนะสร้างเด้อ
อ่า
เออทักหาเบาจันอยู่บ่
ตักหาอยู่
ทักหาอยู่เนาะ
แม่
อะไรมาเด้หัวหน้าเอ้ยนะ <laughs> เพิ่นว่ามื้อใดทักหาเพิ่นบ่
โอ้ยจังแหละว่าเทศหน้านี่แหละ
เออ
รอบหน้า
เพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่บ่
เบิ่ง
อ่าเพิ่น
เขาพูนเข้าไปเห็นแล้วเข้าไป
เอ่อเวียงจันทน์พุ่นเนาะ
เวียงจันทน์
วัดนั่นเนาะ
แม่
มีรูปปั้นหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็บ่เคยไปจักเทื่อ บุญก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อดอกเห็นแต่ในคลิป อ่า ไปเบิ่งทางผู้ใหญ่เพิ่นมาแต่ต่างประเทศเนาะทางแม่กับเอื้อยฮักพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นแลเวียกแลงานทางนั้นก่อนเนาะ ค่อยมานำกันถ้าเพิ่นมีบ่ดนดอกพี่น้องเอ้ย มานั่นก็มีแต่ ตีผาแล้วก็มุงแล้วก็แล้วเด้อเนาะเข้าบ้านเนาะ หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ว่าเรียบร้อย อืม โอเคโอเค ว่าเรียบร้อยตอนนี้เบิ่งละเอียดงานละเอียดท่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย เออ คักคักคัก มีทางหน้าต่างบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปึ๊บมานี่คอนหัวมานี่ปลอ ห้องใหญ่พี่น้องเอ้ย พอดีเลยเรานอนลูกเราเนาะ คนนั่งเล่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศกำลังอนามัยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บอกปุ๊บเราก็เฮ็ดปั๊บเลยเคลียร์ตะปูตะปู ตะบอลลูกเราเล่นแล้ว ไปสาพี่น้องแล้วอัปเดตพี่น้องเบิ่งประมาณนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้กา ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็ ไม่มื้อนี้คือสิพออยู่บ่
พออยู่
พออยู่เนาะ
แม่
อืม ดีละพ่อ ดีกว่ามันดีกว่ามันบ่พอเหลือกับพี่น้องเลยนะลำบาก แป้นนี่เหลือเนาะแป้นเนาะ เออ เดี๋ยวแล้วเหลือพี่น้องเลย ไปเฮ็ดเทือนครัวเอาเนาะเตียงตาราง ว่ากันไปพี่น้องเลยเนาะ คัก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  ทางด้านนอกทางด้านหลัง ทางด้านข้างเนาะด้านหลังอยู่นู่น นะโอเคพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละเนาะ เอาไปก่อนนะซากเด้อสู้ๆเด้อ โดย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  กินข้าวแล้วบ่ ตึ๊บตึ๊บโอ้ โอเคพี่น้องเลย กำลังตีแบบ ทางหมงพนัก ที่แบบบนพนักไปนี่ แล้วก็ตอกไม้ทางด้านนอกนี่พี่น้องตึ๊บตึ๊บตึ๊บ กำลังเก็บตัวใดมันหนักๆก็บ่ต้องย่อเด้อ ตัวใดมันหนักแห้งนะบ่ต้องย่อเด้อ ย่อตัวบ่หนักพอเด้อ อืม เฮ็ดทำซ้ำเสียงเฮ็ดได้เฮ็ดแห้งแล้วยันเจ็บท้องเด้อ ตะปูยันเล็กน้อยเหยียบ งุมไว้ในนี้เด้อ ยันลูกเจ้าหั่นแหละ <laughs> หาจ้าโอเคไปก่อนเด้อบ๊ายบายเด้อ เออพี่น้องเลยเนาะไปพี่น้องเลยจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปนี้ก็ได้เนาะมาอัปเดตให้พี่น้องนะครับไปชม เป็นบางครั้งบางคราวเนาะ มือละเทื่อพี่น้องเลยเนาะ พี่น้องนะครับไปชมแล้วก็อัปเดตเทื่อชาติให้พี่น้องนะครับไปชมพี่น้องมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆเนาะทั้งสามคงเฮา โดยโดย ไปจ้าโอเคคลิปนี้ลาก่อนพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีบัดสุขุสุขคนเด้อ